สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำ ดอกไม้แก้วเล็กๆนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ตัดโป๊ยซิกแช่น้ำแล้วก็ใส่แก้วให้พอดี แก้วประมาณสองร้อยออนซ์ค่ะ ไม่ใหญ่ เล็กกว่านี้ก็ไม่สวย วันนี้จะมาจัดดอกไม้สี ส้มดอกคาร์เนชั่นนะคะ เนี่ยค่ะ คาร์เนชั่นสีส้มค่ะ ถ้วยหนึ่งก็ห้าดอก ตัดประมาณนี้ ปักเข้าไป ยุคโควิดไม่รู้จะอะไรมาทำให้เพื่อนๆคลายเครียด มีอาชีพดอกไม้ก็ได้แต่จัดดอกไม้เนี่ยให้เพื่อนๆคลายเครียด หวังว่าเพื่อนๆคง ได้ความรู้กันนะคะ ถ้ามันลึกก็เอามุม เนี่ย เอามุมก็ได้ จัดง่ายๆเพื่อนๆจัดได้ จัดที่บ้านได้ เพื่อนๆไม่มีอาชีพตกงานช่วงโควิด เพื่อนๆสามารถ ที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพได้นะคะ วันนี้วันที่ ห้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุคโควิดจำไว้เลยบันทึกเลยค่ะ ยุค โรคร้าย ทำเอาคนย่ำแย่ ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวมันก็ไป นะคะเพื่อนๆ มันมาแป๊บเดียว สู้ๆกับมัน มันอยู่กับเราไม่นานหรอก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพื่อนๆ สู้ๆ ถ้ามันห่างเราก็จัดช่องไฟให้มันพอๆกัน ความสูงระดับสีดอกนี่ยังให้เท่ากัน จัดขายได้เพื่อนๆ ใบก็ไม่ต้องไปหาซื้อหาเพื่อนไปหาตามข้างรั้ว ใส่ญี่ปุ่น เนี่ย ใครมีใบแก้วก็ใบแก้ว ใบแก้วก็สวยค่ะใบแก่ๆอย่าใบอ่อน ใบแก่มันจะเป็นเงา ใบอ่อนมันจะเหี่ยว ใบพุดก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ใบพุด พุดซ้อนพุดอะไรใช้ได้หมดแต่ต้องตัดยอดอ่อนทิ้งนะคะ ยอดอ่อนมันทำให้เหี่ยว ดูไม่สวย นี่ค่ะ สีนี้ต้องใส่ดอกมัมสีเหลืองค่ะมัมของมาเลสีเหลืองนะคะ ใส่สีขาวไม่สวยค่ะ ใส่มัมสีเหลือง ใส่ตูมข้างบนตูมตูม ข้างบนสุดใส่ตูม ยาวไปก็ตัด อย่าตัดก้านยาวเสียบจนเสียบไม่ลงนะคะเพื่อน ตัดสั้นๆพอดีพอดี ทิ่มเข้าไปประมาณนิ้วหนึ่ง ถ้าเกินนั้นไป หัก เป๋ ให้ลงไปในโอเอซิสสักนิ้วหนึ่ง เกินนิ้วแล้วมันหัก แล้วมันจะไม่สวย อย่าทิ้งช่องว่างเยอะตรงไหนว่างก็เอาดอกเล็กๆเสียบเข้าไป นี่เสร็จแล้วค่ะ เหลือง เหลืองส้ม เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสนใจติดตามคลิปต่อไปนะคะป้าไก่ค่ะ